สวัสดีครับ ผมจปอ้วน SafeApp นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างรายงานจากการใช้งานแอปพลิเคชันรายงานอันตราย แล้วก็เหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุที่เราได้สร้างแอปพลิเคชันไปเมื่อ อี พี ที่สาม ไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ วันนี้เราก็จะแนะนำวิธีการว่าเราจะทำรายงานออกมาจากการใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของการสร้างรายงานเนี่ยนะครับ เราจะเราคงทราบดีเนาะว่าก่อนหน้านี้รูปแบบของการ <coughs> การเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ระหว่างแอปพลิเคชัน กับตัวฐานข้อมูลของเราจะเป็นยังไงนะครับเนาะฐานข้อมูลของเราจะอยู่ที่ Google Sheet นะครับ ตัวมือถือของเราก็คือจุดที่ตัวที่เราใช้เปิดแอปพลิเคชันที่เราสร้างไป แล้วก็มีการติดตั้งลงในมือถือนะเวลาที่เราจะใช้ข้อมูลเพื่อเปิดดูในมือถือนะครับ แอปพลิเคชันมันก็จะไปดึงนะครับฐานข้อมูลมาจาก Google Sheet นะครับมาโชว์ในตัวแอป เวลาที่มีการลงข้อมูลนะครับ รายงานข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ข้อมูลก็จะไปถูกเก็บที่ Google Sheet มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับเราจะมีการสร้าง report จากการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง report ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีรูปแบบของ report นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของอีเมลนะครับ กลับไปหาตอบกลับไปหาที่อีเมลของผู้ที่สร้างแอปพลิเคชันนะครับ หรือไม่อีกทางหนึ่งนะครับ มันก็สามารถที่จะสร้างเป็นนะครับ dashboard นะครับ dashboard จากข้อมูลจากฐานข้อมูลที่มีการคีย์ข้อมูลหรือว่าลงข้อมูลบันทึกข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบแล้วก็วิธีการเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับพาพวกเรานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆชาวจปได้เข้าไปนะครับ สร้างแอปพลิเคชันสร้างแอปพลิเคชัน แล้วก็นะครับสร้างรายงานจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ <coughs> Google Google Sheet ของเราเอ้ยตัว Google Chrome ของเราเนาะนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเรา ซึ่งเราก็น่าจะรู้วิธีแล้วแหละนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ไปที่ AppSheet นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ ตาม process ปกติเลยครับนะครับ เราก็ใช้ตัว Gmail ของเรานะครับ ล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเข้าไปนะครับ มันก็จะไปเจอแอปของเราที่เราสร้างไว้ก็คือตัวนี้เนาะ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ไปที่แอปของเรา อ่าตอนนี้คือนะครับมันก็จะมาที่แอปพลิเคชันของเราที่เราสร้างเอาไว้นะครับ อันนี้ผมเปิดในมุมมองของแท็บเล็ตนะครับ อ่าก็จะมีทะเบียนพนักงาน Near Miss Hazard ผู้รับผิดชอบตัวนี้นะครับ ก็คือคอนเซปต์ของเรานะครับที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ เมื่อไหร่ที่มีพนักงานนะครับ เปิดฟอร์มนะครับ รายงานอันตรายแล้วก็เหตุการณ์เกิดเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็คีย์ข้อมูลลงไปในระบบนะครับ กด save เมื่อไหร่นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะ generate ข้อมูลที่คีย์เข้าไปตัวนี้นะครับ ลงไปที่ตัวแบบฟอร์มการรายงานของเรานะครับ แล้วให้มันส่งอีเมลไปหานะครับ เรานะครับ พร้อมกับแนบไฟล์ pdf นะครับ รายงานของตัวข้อมูลที่พนักงานมีการคีย์ตัวนี้นะครับเนาะวิธีการนะครับในการสร้างนะครับ <coughs> ก็ให้เราไปที่ Google Drive ของเราก่อนเนาะนะครับ ใน Google Drive ของเรานะครับ Google Drive ของเราที่โฟลเดอร์ Application ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ตัวนี้คือตัวฐานข้อมูลของเรานะครับ ตัว Spreadsheet ฐานข้อมูลของเรา เราจะต้องไปสร้างแบบฟอร์มนะครับ ไปสร้างแบบฟอร์มของตัวรายงานของเราก่อนนะครับ โดยไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ Google เอกสารตรงนี้นะครับ Google เอกสารคลิกเข้าไปนะครับอ่าพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราตั้งชื่อเอกสารนะครับ ตั้งชื่อเอกสารที่เราจะเอาใช้เป็นรูปแบบของเอกสารเนี่ยนะครับ ตั้งชื่อเป็น Near Miss and Hazard Report นะครับเนาะแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็ไปเอาข้อมูลนะครับของฐานข้อมูลที่เราต้องการนะครับก็ไปก๊อปเอาหัวข้อเอาอะไรต่างๆมานะครับ ตามแอปพลิเคชันของเรานั่นแหละนะครับพอเสร็จก็เอามาวางนะครับอ่าตอนนี้เราได้หัวข้อแล้วก็คือหัวข้อแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับ เราก็ไปจัดหน้าจัดตานะครับ จัดกระดาษให้มันอยู่ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ทำแบบฟอร์มจัดหน้าปกติเลยนะครับหมายเลขข้อมูลทั่วไปนะครับ ตัวนี้เราก็จัดหน้านิดนึงนะครับ ข้อมูลทั่วไป ในแอปพลิเคชันของเราเราจะเห็นว่าหัวข้อพวกนี้ก็คือเป็นหัวข้อเดียวกันเลยนะครับเนาะจะคล้ายๆกันเลย จากนั้นเราก็มาสร้างรูปแบบกันนะครับ ให้มันอยู่ในหนึ่งหน้า คิว อาร์ code ให้มันอยู่ในหนึ่งหน้านะครับ หรือก็แล้วแต่แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะครับ ก็จัดหน้าจัดอะไร จากนั้นนะครับ เราก็ก๊อปเอาหัวข้อตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแท็บให้มาอยู่ครึ่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่าสองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้ามปูเปิดวางข้อความนะครับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า อันนี้หมายความว่านะครับ ให้มันไปอ้างอิงนะครับ ไปอ้างอิงตัวคอลัมน์ number นะครับ เวลาที่มันไปดึงข้อมูลมาก็คือให้ไปดึงคอลัมน์ number มานะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวข้อนะครับเวลาข้อมูลจะเข้ามาก็ให้มันดึงเอาคอลัมน์ของหัวข้อตรงเนี้ยมานะครับ หัวข้ออื่นๆก็เหมือนกันครับก็ทำแบบนี้แหละนะครับ เราก็ทำตามไปนะครับ คอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาก๊อปวางทีนึงสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาที่เราก๊อปมาเนี่ยนะครับ ห้ามขาดห้ามเกินเด็ดขาดนะครับ มีแค่ไหนก็คือต้องก๊อปเอาแค่นั้น เพราะถ้าหากเมื่อไหร่ที่ขาดหรือว่าเกินนะครับ เราก๊อปมาวรรคเกินมานิดนิดนึงนะครับ การ generate ตัวรายงานนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างกรณีที่มีจุดมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ เราก๊อปมาตามหัวข้อที่นะครับ มันมีจริงนะครับ ตรงไม่งั้นเวลาที่แอปมันไปดูตัวคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะให้ดึงข้อมูลมานะมันไม่เหมือนกันปั๊บ มันก็จะไม่สามารถที่จะส่งเมลไปหาเราได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้มันแตกต่างกันนิดนึง อาจจะทำให้เป็นสีน้ำเงินเนาะ นะเวลาที่มันดึงข้อมูลมาให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราจะได้สามารถที่จะแยกกันออกนะครับ นี้ก็ได้แล้ว นี่คือแบบฟอร์มที่จะให้ตัวแอปพลิเคชันมัน generate แล้วก็ส่งแนบเป็นอีเมลไปหาเรานะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราไปที่แอปพลิเคชันของเราต่อครับ นะครับ กดไปที่ Automation นะครับ แล้วเราก็ไปสร้าง new bot นะครับ ไปที่ new bot นะครับ new bot ของเราก็ <coughs> นะครับ มันก็จะเป็น suggest เกี่ยวกับเรื่องหัวข้อนะครับ ก็ when a new near hazard record is create นะครับ send an email เราก็เลือกเลือกตัวนี้เลยครับ อ่าพอได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ นะครับ send an email นะครับ คลิก send an email ตัวนี้เราก็ไปเลือก ให้ส่งไปหาใคร นะครับ ให้ส่งไปหาใคร นะครับ ตัวนี้เราก็ ให้มาดูฝั่งขวานะครับ ให้ตอนนี้เราต้องการที่เวลาที่มีการ create นะหรือว่าลงข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะให้ส่งหาใคร นะครับ เราต้องการให้ส่งหาใคร เราก็ใส่อีเมลของคนนั้นไปนะครับ ก็คือ to นะครับ นี่ก็เป็น a SafeApp at gmail com ก็คือตัวให้มันส่งหาผมเอง ตอนนี้มันจะยังไม่สามารถส่งหาคนอื่นได้นอกจาก เมลของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปตกใจนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา deploy Application ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถส่งไปหาใครก็ได้ที่เราต้องการ นะครับ โอเคเราอันนี้สมมติว่าเราใส่เป็นแอปเออเป็น Account Gmail ของเราไปเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มากดปิดตรงนี้ครับ กดปิดเสร็จนะครับ เราก็มากด add email content นะครับ กด add email content นะครับ <coughs> พอกด add email content นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ ตรงที่เราจะต้องไปเซตนะครับ นั่นก็คือ อันนี้คือตัวอีเมลที่ให้มันส่งไปหาเนาะ ก็มันก็ส่งหาเมลเมลเราโดยปกติอยู่แล้วตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้นะครับ เรา delete ออกนะครับ มันก็จะส่งหาเจ้าของ ที่เป็น user mail นะครับ ที่ใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะใส่เป็นตัวอย่างไปก่อนเนาะ นะครับ ก็คือ a SafeApp นะครับ ก็คือเมลที่ผมใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อ่าได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ไปที่ email content นะครับ email content ตัวนี้นะครับ อันแรกที่เราจะใส่นะครับ ต้องใส่ก็คือตัว subject email นะครับ ก็คือ near miss hazard record นะครับ ตัวนี้เราจะใส่เป็นหัวข้อแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับเนาะถ้าหากว่าเป็นผมผมก็จะใส่ว่านะครับ เป็น alert แล้วกันนะ ง่ายๆนะครับ near miss hazard alert นะครับอย่างอื่นผมไม่แก้นะมันก็ตัวนี้ก็คือมันแล้วแต่เราว่าเราจะใส่เป็นหัวข้ออะไรนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ email body ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรียนหัวหน้างานหรือว่าอะไรเหมือนเป็นจดหมายนะครับ เรียนหัวหน้างานนะครับ ด้วยมีด้วยมีพนักงาน พบเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์อะไรล่ะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ไปดึงเอาคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะให้โชว์นะครับ มาใส่ กรุณาตรวจสอบ กรุณาเอากรุณาตรวจสอบ ตามเอกสารแนบขอบคุณครับแล้วก็ใส่ไประบบรายงานอัตโนมัติเป็นขอแสดงความนับถือดีกว่าเนาะขอแสดงความนับถือหรือว่าเราต้องการ ซี ซี ให้ถึงใครบ้าง ซี ซี ถึง Manager ซี ซี ถึงอะไรก็ว่ากันไป หลังจากที่เราเซตนะครับ หรือว่า บี ซี ซี ถึงใครก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ให้เราไปนะครับ ไปที่ ตรงนี้ครับ attachment attachment content type นะครับ ตอนนี้มันยังเป็น not specify อยู่นะครับ ให้เราไปเลือกเป็นเป็น pdf นะครับ ให้มันแนบเป็นไฟล์ pdf ให้เราโดยใช้ template ก็ไปกดเพื่อที่จะไปเลือก template นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเอา Near Miss Hazard Report Form ของเราเมื่อกี้ที่เรากำหนดไปนะครับ ก็กดเลือกไปที่เราสร้างเอาไว้ใน Google Drive ของเรานะครับอ๋อตัวนี้ผมลืมใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ด้วยพนักงานพบเห็นเหตุการณ์ เราก็ไปก๊อปเอา เอาจาก template ของเราเมื่อกี้เนาะ ประเภทเหตุการณ์เราก็เอาตัวนี้นะครับ ก็เป็น ประเภทเหตุการณ์ Near Miss Hazard กับ รายงาน อันตรายสองอันนั่นแหละนะครับ ให้มันมาโชว์ เวลาที่ในแอปเขาเลือก Near Miss Hazard ตรงนี้ก็จะเป็น ด้วยพนักงานพบเห็น Near Miss Hazard กรุณา ตรวจสอบตามเอกสารแนบอะไรเงี้ยครับ ในพื้นที่ของท่านอ่ะ ใน พื้นที่ ความ รับผิดชอบ ของท่าน นะ โอเค ทีนี้ได้แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ในส่วนของ email subject นะรอ email body template pre-header อ่าตัวนี้ให้มันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น แล้วก็ N O W วงเล็บ แล้วก็ แบบนี้แล้วกันนะครับ เนาะก็คือ ให้มันโชว์ว่า Near Miss Hazard Alert ตอนวันนี้วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ มันจะโชว์ไปแบบนั้น นะครับเนาะเพื่อที่เราจะได้ดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงตรง ตรงหัวข้อตัวชื่อนะครับ ชื่อของที่มัน แนบนะครับ แนบตัว pdf เนี่ยให้ตั้งชื่อเป็น เอา Near Miss Hazard เหมือนกันกับตัวหัวข้อแล้วกันเนาะซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราปรับเปลี่ยนได้ว่าเราจะให้ชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่ออีเมลที่เวลาที่มันส่งเมลมานะครับ มันจะให้ชื่อแบบนี้หรือว่าจะให้ชื่อแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ แต่อย่างในกรณีนี้ผมจะให้ชื่อเป็นชื่อเป็น Near Miss Hazard Alert นะครับ แล้วก็ วันเวลาตามนี้นะครับ เวลาตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนกัน pre-header ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ ให้ใส่ชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองคีย์ข้อมูลดูว่ามันจะ เป็นยังไง ทีนี้เรากด save ครับ ก็จะมีแค่นี้ในส่วนของการทำนะครับ รายงานนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ เพียงแค่ว่าเราก็มาเซต นะครับ หัวข้อเซตอะไรให้มันถูกต้องนะครับ ทีนี้ไปดูเราลองคีย์ข้อมูลดูนะครับ ลองคีย์ข้อมูลดูซิว่ามันจะมี อีเมลวิ่งไปหาเราพร้อมกับแนบตัวไฟล์เอกสาร pdf นะครับ ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ลองคีย์ดูนะครับ ประเภทการรายงานนะครับ ประเภทการรายงานเราเป็นอันตรายแล้วกันนะครับ ระดับความเสี่ยงปานกลาง รหัสพนักงานนะครับ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะนะครับ ก็ มิสเตอร์ SafeApp ตรงนี้แหละ มันก็จะไปดึง ก่อนหน้านี้เราใช้เราเซตวิธีการดึงมาแล้วเนาะ หน่วยงานเป็นเชียงใหม่นะครับ แผนกฝ่ายนะครับเป็น นี้นะครับ Safety เหตุการณ์ที่พบเห็น พบ พบเห็น พาเลท วางไม่เรียบร้อย กีดขวาง ทางเดิน หมายเลขอุปกรณ์ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ รูปภาพใส่รูปภาพนิดนึง ใส่เป็น รูปนี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่ทำทันทีนะครับ ก็แจ้ง ดำเนิน แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ แจ้งหัวหน้างาน กับ แก้ไขนะครับ กดเซฟ นะ แล้วลองดูตอนนี้มันกำลังซิงค์ข้อมูลอยู่นะครับ ลองดูว่าหลังจากที่มันซิงค์ข้อมูลเสร็จเนี่ยนะครับ ที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ เราลองไปเปิดดูที่ฐานข้อมูลของเราก่อน อ่ะเราจะเห็นว่ามีมาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้านะครับ มีการส่งอันตรายมาเมื่อตะกี้ นะครับ เนาะ โดย หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้นะครับ ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ ส่งมา ผู้จัดการ หรือว่าหัวหน้างานของแผนก Safety ชื่ออะไร มันก็จะส่งมานะครับ ตามข้อมูลที่เราได้เซตเอาไว้ นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของอีเมลของเราว่า นะครับ มันมีการส่งข้อมูลมาไหมนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าอีเมลตอนนี้มาแล้วนะครับ เนาะ Near Miss Hazard วันที่ ยี่สิบสอง เดือน ห้า เวลา สิบห้านาฬิกาครับ ลองดูตัว เอกสารแนบนะครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ ตามที่เราเซตไว้เลยครับ เป็นตารางหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งรายงานมา แนบมาแบบนี้ให้เรา นะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างรายงานนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ น้องๆ ชาว Safety ลองทำดูนะครับ ตัวนี้เราก็ นะครับ สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในกรณีที่ เราต้องการที่จะ เวลาที่มีการส่งข้อมูลส่งอะไรแล้วให้มันมีหลักฐานนะครับ ว่ามีการส่งนอกเหนือจากการที่ฐานข้อมูลมันจะวิ่งไปที่ฐานข้อมูล ใน Spreadsheet ของเราอย่างเดียว นะครับ เราอยากจะให้มันมี pdf นะครับ เป็นไฟล์แนบแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะบันทึกนะครับ บันทึกเอาตัว pdf ตัวนี้นะครับ มาไว้เป็นฐานข้อมูล นะครับ เนาะ ซึ่งในการประยุกต์มันก็อาจจะประยุกต์ใช้ได้หลากหลายครับ อย่างเช่น พนักงานตรวจเช็คสภาพพื้นที่การทำงาน เช็คสภาพรถยก เช็คสภาพ รถขนส่ง หรือว่าเช็คอุปกรณ์อย่างเงี้ย ก็ทำเป็นแอปพลิเคชัน ในการเช็คอุปกรณ์นั้นๆนะครับ พอเช็คกด save ปั๊บ นะครับมันก็จะส่งเป็นอีเมลมาแบบนี้พร้อมกับเอกสารตามรูปแบบ ที่เราออกแบบไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะ save เอาตัว ตัวเอกสารแนบตัวนี้ไว้เป็นฐานข้อมูลนะครับสำหรับที่เราจะเอาไปใช้ เอาไปใช้งานนะครับ เวลาที่มีการ audit หรือว่ามีการอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถโชว์ได้หรือว่า ต้องการให้หัวหน้างานสามารถที่จะเอาตัวแบบฟอร์มตัวนี้ไปแนบกับใบแจ้งซ่อมว่ามันมีการรายงานมานะครับ ว่ามันมีรายงานอันตรายรายงานการเสียการอะไรต่างๆนะครับ เราต้องการที่จะเอาแบบฟอร์ม ตัวนี้ไปแนบเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการแจ้งมานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปแนบได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆจปก็ลองเอาไป ปรับใช้นะครับ หรือว่าเอาไปใช้งานดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนใน คลิปถัดไปนะครับ ก็จะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง แนวปฏิบัติอื่นๆแล้วกันนะครับ ในงานด้าน Safety นะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่การรายงาน Near Miss Hazard อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพูดถึงเกี่ยวกับพวก ตัวแอปพลิเคชันรายงานอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ SafeApp นะครับไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ช่วยกันผลักดันนะครับ การทำงานด้านความปลอดภัยของเรานะครับ ให้ทัน ยุค สี่จุดศูนย์ ในลำดับต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ